เปิดราวแรกกูก็แทกคำให้ลงไม่ลาวมึงยังกระจอกไม่มีใครบอกอะยังไม่ตรงใจเออกูรู้ตัวว่ากูหน้าใหม่แต่คิดว่ามึงจะผ่านเข้ารอบไปง่ายสัตว์แจด่านใหญ่คุยกูว่าพาบทขับเข้าไปล่อหน้ามึงถามคนดูเลยแล้วกันมึงกูใครหลอกกว่าวะคุยครับรักของมึงอะจดมาไอสัตว์แรปดีๆเดี๋ยวโดนกูจับหรือสีบทยาย อ่ะ อ่ะฮะ โยอ่ะ แรปของมึงอ่ะเขาเรียกว่าท่องจำอ่ะแต่ลามกูมันไหลได้ทั้งหมดก็เพราะว่าบ้องนำอ่ะอ่ะฮะ โยอ่ะ โยอ่ะฮะ มึงอยากจะแบทกับกูอ่ะมึงไปฝึกอีกพันวันพี่โฟงโง่อย่างมึงกูต่อให้เลยอีกพันคำว่ะอ่ะ โย โย แล้วกูจะบอกมึงไงสัตว์มึงควรจะคิดสักนิดก่อนจะมาพิชิตกูบนเวทีกูเปรียบเหมือนยมบาลพร้อมจะลากมึงกลับสู่เวทีสัตว์
อ๋อ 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 ใครร้องได้ช่วยร้องนะรู้ว่าร้องเป็น เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้อยากเอาตีนไปก่ายหน้าไม่สนด้วยว่าเป็นรุ่นพี่เก่งกันจริงกันจังกับเด็กกับน้องกับนุ่งนี่ไม่รู้จริงยังกล้าไปหยอกคือนั่นสมองเหรอ เห็นปะเราแรปแบบง่ายๆแรปก็แรปไปเหอะเราแรปแบบโคตรสบาย แรปไปทุกคนเขาเข้าใจไม่ใช่อารมณ์แบบมึงที่แบบคนไม่รู้ว่าใคร สะบดก็รีบสะบดซะมีอะไรจะพูดรีบพูดให้หมดนะ เดี๋ยวเวลาหมดจะอดนะเพราะยังไงเลิกงานอีกคนเขาก็ลืมมึงหมดละ เห็นเป็นเรื่องเล่นๆเหรอนึกว่าตัวเองอ่ะเป็นบีโธเฟนเหรอ นี่คนหรือว่าเครื่องเส้นเหรอแหกปากโวยวายหรือว่ามึงเป็นอีมิเนมเหรอ โอ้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  ยังไม่ถึงไหนอ่ะทำไมมึงเบ่งจัง ความสามารถแค่เนี้ยต้องให้กูเอาจริงเหรอ ไม่จำเป็นมั้ง
โย่ อ่ะ อ่ะ มาเจอกับกูอ่ะมึงคงต้องรอบคอบกรรมการครับเอา เอ็ม ซี หน้าหมามาให้ผมค่าเนี้ยของชอบอ่ะ แล้วยังไงครับรอบเนี้ยกูอ่ะมากับโบโซ่แต่กูฆ่าง่ายง่ายๆเหมือนกับกูฆ่าปีโป้ไอสัตว์แล้วยังไงครับอ่ะเพลงนี้เพลงแรกที่กูแกะคือของบาง fucking hero กูหัดแรปตั้งแต่ที่มึงกับแม่ยังดูปานีโม่อ่ะอ่ะ อ่ะเมื่อกี้กูอ่ะจะหลุดไปอ่ะแต่กูทำมึงสุดในอ่ะเมียมึงหน้าเย็ดดีกูขอเย็ดทีได้ไหมอ่ะอ่ะ ขอโทษทีที่กูแรปลามอื่นอ่ะเพราะกูไม่รู้จะแรปไล่ลามอื่นอ่ะอ่ะแล้วจะเอายังไงดีครับพี่นิโลหิตไอสัตว์มึงแม่งโคตรโรคจิตเลยครับไอสัตว์